เอาละหนุ่มน้อยมอต้นคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังมีอาการเพี้ยนๆตามที่ได้กล่าวมา เขาเรียกนามของตัวเองว่า Dark Flame Master และสำนวนติดปากของเขาคือ
จะถูกเปลวไฟแห่งความมืดกลืนกินหายไปซะ อยู่เลย โอ้ยอาจจะมัดอาจจะมัดอาจจะมัดลืมไปซะลืมไปซะลืมไปซะลืมไป อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้เองเมื่อวานนั้น เปิดออกด้วย เย้ย อ๋อมีมายิ้มใส่
ฉันเองก็เกือบจะตกหลุมพรางกับดักของศัตรู นายเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะ Dark Flame Master
เอ๊ะ
จงถูกเปลวไฟแห่งความมืดกลืนกิน
ไม่นะ
ฉันจะต้องเอาชนะเธอให้ได้เลย ชวัตชิว เต็มพลัง อ้า เอ้ย